ตอนนี้เราก็อยู่ที่นี่นะคะ THE X10 ค่ะ Private Pool Villa ค่ะ เขาใหญ่ค่ะ ก็เป็นรีสอร์ทท่ามกลางบรรยากาศทุ่งนานะคะ ข้างหลังก็จะเป็น เขาค่ะ ภูเขาค่ะ นี่เลยค่ะ นี่เลย นี่เลยค่ะ THE X สิบ Private Pool Villa ค่ะ บรรยากาศ ตรงข้างหน้าเราก็จะเป็นทุ่งนาค่ะ ด้านหลังก็จะเป็นเลยภูเขาค่ะ เราเข้าไปดูบ้านกันข้างในกันนะคะ ห้องที่เราพักค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูบ้านที่เราพักกันนะคะ มันก็จะเป็นพูลวิลล่าค่ะ พูลวิลล่าส่วนตัวค่ะ ข้างบนนี้ก็จะมีห้องนอนนะคะ ทั้งหมดสี่ห้องอะค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเข้าไปดูห้องแรกกันค่ะ เลย และนี่คือห้องแรกนะคะ ห้องแรกก็จะเป็นเนี่ยค่ะ เขาจะมีเตียงให้อย่างนี้เลยค่ะ เลย แล้วก็ห้องแรกนี้ก็จะมีห้องน้ำส่วนตัวนะคะ นี่เลยห้องน้ำส่วนตัว ก็ตามมาตรฐานนะคะ ก็จะมีนี่เลยเครื่องทำน้ำอุ่น แล้วก็สบู่แชมพูก็มีไว้ให้ทุกที่อะค่ะ ตามมาตรฐานของระดับรีสอร์ทค่ะ มาเลยค่ะ ไปดูห้องที่สองกันค่ะ นี่เลยห้องนอนห้องที่สองนะคะ ห้องนอนห้องที่สองนี่ค่ะ ก็จะมีห้องน้ำส่วนตัวเหมือนกัน แต่ก็จะเป็นเตียง สำหรับนอนสองคนค่ะ ห้องน้ำ ก็เหมือนกันนะคะ ก็เหมือนกับ ห้องแรกเลยอะค่ะ มาตรฐานค่ะ นี่เลย เหมือนเดิมมาตรฐานของรีสอร์ทค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูอีก ห้องที่จะเป็นห้อง กลางเลยค่ะ ห้องโถงใหญ่ห้องกลาง ห้องถัดมาก็จะเป็นห้องโถงนะคะ สำหรับรวมสมาชิกกันค่ะ นี่เลย ใช้กันเลยเขาก็จะมีเนี่ยค่ะ ตู้เย็นไมโครเวฟ เครื่องครัว มีครบค่ะ นี่เลยถ้วยชามจานชาม โซฟาโซ โซฟาด้วยนะเนี่ยค่ะ แล้วก็มีที่ขาดไม่ได้พวกเอาใจแนววัยรุ่นค่ะ คาราโอเกะ <laughs> มีคาราโอเกะให้ด้วย นี่เลย มีคาราโอเกะ คืนนี้มันแน่ <laughs> นี่เลยค่ะ snack ก็จะมีไว้ให้ค่ะ snack เยอะแยะเลย ในห้องโถงเนี้ยมันก็จะเป็นมีเอ่อห้องนอนห้องใหญ่นะคะ ห้องนอนห้องใหญ่นี่เลยค่ะ นี่เลย ห้องใหญ่ ก่อนอื่นห้องนอนห้องใหญ่ตรงห้องโถงก็จะมีห้องน้ำ ห้องน้ำนะคะ นี่เลย ห้องน้ำค่ะ แล้วก็ห้องโถงค่ะ ห้องใหญ่ค่ะ นี่เลยค่ะ นี่มีเตียงนอนสำหรับเด็กด้วยค่ะ เตียงนอนสำหรับเด็กนะคะ นี่เลยค่ะ ห้องนอนห้องโถงห้องใหญ่นะคะ ห้องโถงห้องใหญ่นี้ก็จะนี่เลยค่ะ เขาก็จะมีเป็นอ่าง อ่างอาบน้ำอยู่ในนี้ด้วยนะคะ นี่เลยค่ะ นี่เลย อ่างอาบน้ำค่ะนี่ เดี๋ยวเราไปดูอีกห้องหนึ่งห้องสุดท้ายนะคะ มันอยู่เป็นห้องทางฝั่งดาดฟ้าค่ะ และนี่คือห้องนอนห้องสุดท้ายค่ะ นี่เลยค่ะ ก็จะเป็นห้องนอนธรรมดาค่ะ จะไม่มีห้องน้ำนะคะ ตรงนี้ ห้องนี้ ก็ พนักงานก็บอกว่าให้ไปใช้ห้องน้ำที่ห้องโถงใหญ่อะค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูดาดฟ้ากันเลยค่ะ และนี่คือนี่ค่ะ บนดาดฟ้าของที่พักเรานะคะ ข้างหน้าที่พักเราบนก็จะเป็นทุ่งนาค่ะ แล้วตรงนู้นเลยค่ะ ไกลๆก็จะเป็นภูเขาเห็นภูเขาค่ะ นี่เลย
กลางคืนปาร์ตี้ได้ข้างบน ถ้าใครชอบบรรยากาศ
ใช่ ตรงนี้กลางคืนก็จัดปาร์ตี้ได้ค่ะบนดาดฟ้า มองดูดาว เขาก็จะมีให้ปาสุน มีปาร์ตี้ข้างล่างด้วยอะค่ะ มีจุดให้ปาร์ตี้เยอะเลยค่ะ ลานด้านหน้าก็ได้
เสาไว้นะครับ
แล้วก็จะมีเนี่ยค่ะ สระว่ายน้ำส่วนตัวค่ะ นี่เลยสระว่ายน้ำส่วนตัวค่ะ อยู่หน้าห้องนอนเราเลยอะค่ะ ก็สรุปทั้งหมดนี้ก็จะเป็น พูลวิลล่าตรงนี้ก็จะมีห้องนอนทั้งหมดสี่ห้องนอนนะคะ กับห้องโถงใหญ่ สำหรับร้องคาราโอเกะกันปาร์ตี้กัน และนี่คือ ข้างหน้าห้องพักนะคะ มันก็จะมีเนี่ยค่ะ ที่นั่งริมชิลชิวๆค่ะ เล่น สระน้ำกันนะคะ มีปิ้งย่างด้วยนะคะ มีปามีเตาปิ้งย่างให้ด้วย ด้านล่างเลย และนี่คือบรรยากาศตอนเย็นนะคะ ที่พระอาทิตย์กำลังจะตกค่ะ ที่ THE X ten Pool Villa นี่เลยค่ะ private ของเราบรรยากาศนี่เลยกำลังปาร์ตี้กันอยู่เลยค่ะ และนี่ค่ะ อาหารเย็นของเราวันนี้ นี่เลยค่ะ มี เสิร์ฟ นี่เลยค่ะ คืออาหาร เย็นของเรานะคะ วันนี้กิน ริมสระน้ำค่ะ บริเวณสระน้ำนะคะ ก็จะอยู่ริมทุ่งนา ตอนนี้เรากำลังย่างไก่บาร์บี <laughs> เสียง ได้ไม่แล้ว เตรียมเลย ตำส้มตำทำอาหารเที่ยงกันนะคะ ส้มตำไก่ย่างเนี่ยนะคะ ลาบหมู ค่อยๆใช้ไป นี่คืออาหารมื้อเย็นของเรานะคะ วันที่สองค่ะ หมูกระทะค่ะ ก็จะมีนี่เลย ในเซ็ตเขามีให้อย่างนี้เลยค่ะ นี่เลย มีหมูมีกุ้ง แล้วก็มีผัก น้ำจิ้ม กำลังอร่อยกันเลยค่ะ <laughs> กำลังย่างกันเลย
ปาร์ตี้บาร์บีคิวกันครับ
ปาร์ตี้บาร์บีคิวค่ะ วันนี้เราก็ขอจบทริปนี้นะคะ ที่จุดนี้ค่ะ ก็หวังว่าท่านคงจะชอบบรรยากาศของที่นี่เขานะคะ นี่เลยค่ะ The X ten Private Pool Villa ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามช่องของเรานะคะ Drive a life by P K ค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย